สวัสดีค่ะสำหรับเสื้อคอปีนของเรานะคะ เสื้อคอปีนของเรานะคะ เป็นแบบใหม่คุณลูกค้าค่ะ มีกระเป๋าให้สองใบนะคะ ทรงเป็นทรงคอปีนนะคะ มีซิปหลังให้ด้วยนะคะ มีกระดุมด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเก็บทรงนะคะ เก็บเกล็ดด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นทรงปล่อยนะคะ ใส่สบายค่ะนะคะ เสื้อนะคะมีทั้งหมดนะคะเก้าไซส์ค่ะ อกเสื้อ สามสิบหก จนถึง ห้าสิบสอง นิ้วนะคะ ให้คุณลูกค้าวัดอกตึงนะคะ แล้วบวกไป สอง นิ้วเลือกอกเสื้อที่คุณลูกค้าต้องใส่นะคะ ผ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ลาย เยื่อไผ่นะคะ ลายเยื่อไผ่นะคะสำหรับกระโปรงนะคะ กระโปรงเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ไซส์นะคะ ไซส์เล็กสุด เอว ยี่สิบแปด นะคะ สะโพกสาม สามสิบหก ใหญ่สุดเนี่ย เอวจะ สี่สิบ สะโพก สี่สิบแปด นะคะ เจ็ด ไซส์เป็นเลขคู่ เอว ยี่สิบแปด จนถึง สี่สิบ นิ้วนะคะ กระโปรงเป็นกระโปรงย้วยสะบัด แปด ชิ้นนะคะ กระโปรงย้วยสะบัด แปด ชิ้น มีซับในให้ด้วยนะคะ ซิปซ่อนด้านข้าง มีซับใน กระโปรงไม่อัดผ้ากาว เสื้ออัดผ้ากาว ผ้าเดียวกันเป็นผ้าฝ้ายลายเยื่อไผ่นะคะ สีมีให้คุณเลือกนะคะ ชุดสีขาว ขาว off-white นะคะ ชุดสีชมพู เป็นชมพูปูนทั้งชุด ขาวทั้งชุดหรือชมพูทั้งชุดก็ได้ ลูกค้าสามารถซื้อแยกได้นะคะ อาจจะซื้อเสื้อสีส้มหรือกระโปรงดำ แล้วก็มีเสื้อสีแดงด้วยนะคะ เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ ซื้อแยกได้หมดเลยนะคะ เสื้อทุกไซส์เนี่ย BESUCA ขายราคาเดียวคุณลูกค้าขายอยู่ที่ตัวละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับกระโปรงตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับกระโปรงตัวละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชุดละนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ ถ้าช็อปทั้งชุด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แยกซื้อได้นะคะ ใครชอบเสื้ออาจจะช็อปแต่เสื้อ ใครชอบกระโปรงก็ช็อปแต่กระโปรง ถ้าซื้อทั้งชุดก็สวยเข้าเซตกันเลยนะคะ ชอบสีไหนนะคะ แจ้งอกเอวสะโพกวัดตึงกับแอดมินได้เลยนะคะ เราเลือกไซส์ให้ใส่สวยแน่นอน แล้วเจอกันใน inbox นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ